สวัสดีค่ะนะคะ
เอาหลายๆครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
สาธุ
สาธุสาธุ
เต็มหน้าเลย
โอ้ย
ได้รับน้ำมนต์แล้ว
โอ้แรงๆเอาอีกเอาอีกหลวงตา
เอาอีก
เอาอีกเอาอีก
เสือได้เต็ม
โอ้ได้เต็มเต็ม
เสือคงจะไม่มีใครกอดติดแล้วแหละตอนนี้
กำลังมีคนมาเกาะ
เลยนะเสือพาไป ชาติหน้าใครจะตามทันนอน
พี่หมอนตามไม่ทันแล้วเสือก็ให้พี่หนีหาย
ชาติหน้าจะตามทันวะนี่
สวัสดีค่ะ
อ้าวคิดว่าไปถึงอุบลแล้ว
เมื่อวานไปนั่งอยู่จะไป
วันนี้มาถึงนี่แล้วคิดว่าไปถึงอุบลแล้ว คุณกรณ์มาแล้วหนู
ลุง ให้ลุงกินเยอะๆให้ลุงกินเยอะ
ลุง ลุงเจมมาต้องเยอะๆนะลุง โอ้ย
เดี๋ยวไว้ไปต่อ
เปียกน้ำมนต์เต็มๆเลยนะ
ดีแล้ว หายทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนได้เต็มๆเลยดังพวกพัวเลยนะบางคนอ่ะ เสียงดังฟังชัด
มีเซลอีก
บางคนได้เต็มเต็มเลยแม่
ได้มนต์จะได้เต็มก็เป็นเจ้าเซลองอ่ะ
เขาบอกว่าชาตินี้ก็ตามและชาติหน้าก็ตามอีก
จะตามเสือไปทุกชาติ
เสือบอกว่าชาตินี้ชาติ
เขาบอกว่าพอแล้วเสือบอกว่า
หลวงพ่อบอกมองเห็นเงาดำๆเกาะไหลอยู่
เดี๋ยวอะไรนะเสือหลวงพ่อว่าไงนะ
หลวงพ่อมองเห็น
ก็เลยฟาดหัวแรงๆเลยเหรอ
แล้วเงาดำๆก็
เสือแล้วคิดว่าจะหลุดไหมเนี่ย
หลุดแน่นอนนะ
เสือบอกว่าขอหลุดจากยายสมรชาตินี้
โอ้ยตาม
ไม่ขอเจอชาติหน้า
ค่อยจะตามไปทุกชาติเลย
โอ้ยสมอนเอ้ยวันนี้เราจะแยกกันอยู่แล้วน่ะ
สงสาร
เขาบอกว่า
กับคนเดียว
หมดเวรหมดกรรมแล้วเขาบอก
สมรเขาไม่
เขาบอกว่าชาตินี้ก็พอแล้วเขาบอกว่าก่อนจะถามก่อนจะพูดอะถามเขาไหมว่าใครอยากเจอ
แล้วพี่ถามเขาหรือเปล่า
เออเขาถามแล้วเขาบอกว่ามีคนอยากเจอเจ้าบอเพิ่นว่า
แล้วเมื่อกี้เขาไม่ให้ตามพี่จะตามเขาอีกเหรอ
ไม่เป็นไร ตามได้ทุกคนไปทุกคนเลยเนี่ย
ว้ายถามเขาก่อนว่าเขาจะให้ไปไหมข่อยน่ะ
ก็นี้แหละค่อยจะตามทุกคนเลยที่อยู่ในนี้นะไม่ได้ตามเสือคนเดียวนะ
โบ ค่อยไว้เจ้าตามไปดอก
ตามทุกคนค่ะ
โบ ให้ตาม
ชาตินี้เจอแล้วชาติหน้าก็ต้องเจออีกนะคะ ชาตินี้2 ปีแล้วนะแม่เนาะ 2 ปีกว่าแล้ว
อย่าเฝ้าตามเลยพอเถอะ
ชาติหน้าค่อยก็ตามพวกเจ้าทุกคน
คอยหลุดพ้นแล้วกับเจ้านั่น
บ่รู้ดอกยังอยู่ ตามทุกชาติทุกชาติเพราะว่าชาตินี้เรายังเจอกันได้ชาติหน้าเราก็ต้องเจอกันอีกสิ มีกี่คนในนี้วันนี้ถึง50ไหมแม่
ไม่ยอมปล่อยเลย
อะไรถึง50ไม่รู้เลยกี่คนนะดูสิ
คนอยู่ในนี้ถึง 50 คนไหม
มันมีกี่คน
พี่แล้วพี่คิดจะตาม
ตามทุกคน
เดี๋ยวนี่จ้องจะตามใครเนี่ย
<laughs> ถึง 50 คนไหม ฮะตามทุกคนเลยนะคะ FC อยู่ในนี้ถึง50คนไหมตามทุกคนชาติหน้าก็ตามทุกคนเลยนะคะ ไม่ได้ตามคนเดียวแล้วตามทุกคนค่ะ เพราะว่าชาตินี้เราเจอกันทุกคนชาติหน้าเราก็ต้องเจอกันทุกคนมาเป็นทีมเราก็ต้องเจอกันเป็นทีมนะคะ
นำคิวไปพรมแล้วนะฮะ
<laughs> แอดลอม
จ้ะ
มาเจอกันเป็นทีมเราก็ต้องตามเป็นทีม
พี่คงไปบ้านหนูไม่ถูกมั้งเราจะทางมันไกล
แมนบอแม่บุญถิน แมนบอมาเป็นทีมก็ต้องตามเป็นทีม ทีมลุงพล ป้าแตนตามเป็นทีมสิ ใช่ถ้างั้นชาตินี้เราจะได้มาเจอกันบอก เราต้องตามกันชาติหน้าเลย <laughs> พี่ลานวานบอกว่าไปไกลๆกูเด้อพี่ลานวานบอก <laughs> อย่ามาแถวคอยเด้อ
ตามไปแล้วห้ามดื้อกับหนูนะ
บอกไม่ฟังเดี๋ยวร้องไห้เองเลย
กับหนูห้ามดื้อนะ
พี่ละวันถ้าบอกไม่ฟังฉันร้องไห้เองเลยวะ
จ้ะ
<laughs>
เรียนรู้เปิดฟัง
ย่าอ่านไลน์
ป้าก็
นะ ย่าว่างจ้าพี่กระบะ
ไป เอาน้ำมนต์ ใส่ตรงนู้นนะคะ FC นะคะป้าก็มาแล้วนะคะ
คุณ พี่หญิงใหญ่ คุณ ค่ะพี่หญิงใหญ่พี่กระบะค่ะ
เรียบร้อยนะคะ
พี่กระบะ ติดทองหลังพระ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะคุณขนองค่ะ ค่ะคุณปอนพี่กระบะสงสัยไป ได้ค่าเน็ต
เห็นแล้วบอก
ไปขุดแล้วแม่ไปขุดได้ทั้งเพชรทั้งทองได้ ตอนนี้ เงินไม่รู้กี่พันล้าน เงินไม่รู้กี่พันล้านนะ บรรยากาศอุ้ยร้านกาแฟกกอกก็ยังอยู่นะคะ FC แต่คนน่ะไม่อยู่นะ กาแฟกกอก ร้านกาแฟกกอกก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนาะรถลุงจิมก็มาแล้วนะคะแอดเบนก็กลับไปแล้วนะคะนี่ อันนี้ห้องน้ำลุงจิมก็ยังอยู่นะคะ ห้องน้ำมานิพีทนะคะ วันนี้รถเยอะมากเป็นพิเศษเลยนะคะ FC นะคะ FC มาเยอะมากเลยนะคะ บรรยากาศเก่าๆกลับมาอีกครั้งที่กกอก มาดูแต่ละคนนะคะโอ้รถเยอะมากเลยนะคะ วันวานยัง มาจังใดนี่
สวัสดีอีกครั้งครับ
จ้าสวัสดีครั้งเมื่อวานก็เจอกันที่ลานหลวงปู่
เจอ จะไป <laughs> ลานหลวงปู่
วันนี้มาเจอกันหน้าบ้านลุงพลแล้วนี่แล้วมอไซค์อยู่ไหนนี่
มอไซค์จอดอยู่ <laughs> บ้าน ช่างตั้มครับ
อ๋อ อ๋อ เก่งเนาะเจ้านี่ คุณแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่ก็มาแต่ใส่นอนี่
มาตนาผู้เขาบ้องจ้า
มาแต่เขาวงมาหาคุณลุงบอก
จะมาหาคุณเบนเอาข้าวปลูกจ้า
โอ้มาเขาปลูกด้วยเจอแล้วยางเบน
เบนเสร็จหรือยัง
วะพูดใหม่แม่ดูไลฟ์สดฮะ
คุณแม่สมร
โอ้ยขอบพระคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
จำได้จ้าจำได้ดูไลฟ์สดตลอด
เหรอคะขอบคุณ
อยู่นี่ก็ดูอยู่โน่นก็ดู
อยู่จำปาดงก็ดู
จ้าดูตลอด
นี่ไงมาแล้วแม่
จ้า
แม่ทำไมใส่ชุดสวยจังไปไหนมา
ก็มานี่แหละ
มาหาคุณลุงนี่เหรอ
มาเอาข้าวปลูกกับเบน
มาข้าว
โอ้ยเบิ่งอยู่อันนั้นผักอ้วนผัดมากผักจ้อยว้าย หุ่นดีจังเลย
แม่ดูให้ทุกช่องแม่บอกว่าแม่ดูให้ทุกช่อง
คันเร็วมารถตู้จ้า
อ๋อคันนั้นเนาะ
จ้า
ค่ะเดี๋ยว
เอารถตู้มา
จะไปให้เพื่อน
กับพ่อแฟนเจ้าหลงย่าง
อ๋อเพื่อนวานนั่นเลยค่ะ
เพิ่นก็ว่าเจ้าไม่อยู่พี่เขาเดี๋ยวนั่งมา
นี่นะคะ FC ก็มารู้จักทุกช่องเลยค่ะบอกว่าดูให้ยายด้วยนุ่งผ้าไหมงามงามเนาะอิจฉาผ้าไหมสวยมาก
ได้ค่ะเดี๋ยว โบเมนมันมีกระสอบอยู่แล้ว
นี่นะคะ FC บรรยากาศ โอ้โหรถเยอะมากเลยนะคะ ต้นตะขบต้นนี้ก็ตัดออกแล้วมันก็เลยโล่งมันก็เลยเห็นมองเห็นบ้านคุณลุงชัดเจนขึ้นนะคะแต่ก่อนมันจะมีต้นตะขบอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ บรรยากาศเก่าๆที่กกอกภูเหล็กไฟอยู่ฝั่งนู้นนะคะ FC นะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ